เดี๋ยววันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปกางเต็นท์ที่สระบุรี ไปดูกันว่ากางเต็นท์หน้าฝนแถวๆนี้เป็นยังไงบ้าง
น้ำก็ขึ้นครับถนนตรงนู้นปกติรถข้ามได้ ตอนนี้ก็ข้ามไม่ได้ต้องอ้อม
แล้วจะพาไปดูเขาใหญ่ในมุมที่ผมไม่เคยไปครับ เส้นนี้ผมไม่เคยเข้ามาเลย feel บรรยากาศต่างประเทศมากๆ
But feel fresh.
ไปดูกันครับว่าเส้นทางเป็นยังไงใช้งบเท่าไหร่ วันนี้รู้สึกเบื่อๆฮะเดี๋ยวขี่มอไซค์ไปกางเต็นท์ใกล้ๆกรุงเทพกันดีกว่า วันนี้ที่คิดไว้นะว่าจะไปแถวๆมวกเหล็ก เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะไปที่ไหน
นี่ไงแล้วพอจะออกไปไหนเนี่ยฝนจะตกอีกแล้ว มืดครึ้มมาเชียว
ทริปนี้เป็นทริปที่ผมแทบจะไม่ได้เตรียมตัวเลยครับ พอเก็บของเสร็จก็ออกมาเลย ผมมีงานที่เขาใหญ่วันที่ สิบห้า สิบหก ครับ วันที่ สิบสี่ ผมเลยออกไปก่อนเพราะว่าอยากกางเต็นท์ด้วย พอหลุดจากถนนศรีสมานมาได้ครับ วันนี้เราจะวิ่งด้วยเส้น สามสี่ห้า ครับ ไปต่อที่รังสิต ตอนนี้เวลาประมาณบ่ายสามนิดๆรถเริ่มติดหน่อยๆนะครับ ถ้าตรงไปข้างหน้าก็คือถนนเส้นรังสิตนครนายกหรือว่าเป็นคลองต่างๆ ที่เราจะผ่านไปนครนายกนะ แต่เราจะเลี้ยวซ้ายครับเพื่อไปสระบุรี ตอนนี้คือผมจะรีบมากๆ เพราะว่าผมอยากหลุดออกจากกรุงเทพให้เร็วที่สุดนะ เพราะว่ารถจะติดแล้วใกล้จะสี่โมงแล้ว พอหลุดจากกรุงเทพครับเลยมอธรรมศาสตร์รังสิตนิดนึงเราก็เติมน้ำมันครับ ตอนนี้น้ำมันเราเหลือแค่ขีดเดียวนะ น้ำมันรอบนี้ สี่ร้อยห้าสิบ จริงๆ คือผมน่าจะเติมก่อนหน้านี้แล้วเพราะว่าเราจะได้นับทริปกันถูกเนาะว่าทริปเนี้ยเราจะใช้ค่าน้ำมันไปเท่าไหร่ งั้นการเติมน้ำมันรอบนี้ผมจะไม่นับนะ เพราะว่าเป็นเหมือนทริปเริ่มต้นที่น้ำมันเต็มถังจากกรุงเทพถ้าใครเพิ่งดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกผมรบกวนกด subscribe กดไลค์ให้หน่อยนะครับ หรือถ้ากดแชร์ด้วยผมก็ขอบพระคุณมากๆเลยครับ ตอนนี้คนที่ดูช่องผม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ยังไม่กด subscribe ให้ผมเลย ยังไงรบกวนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ต้องรีบพูดก่อนเลยครับ เพราะว่ามีหลายคนเนี่ยที่ดูไม่จบคลิป ตรงนี้เพื่อนๆน่าจะทราบกันอยู่แล้ว ถ้าเผื่อเราเลี้ยวขวาเนี่ยเราก็จะขึ้นทางเหนือครับหรือว่าไปนครสวรรค์บ้านผม แต่เราจะวิ่งตรงไปเพื่อไปสระบุรี หรือว่าเส้นนี้ก็จะไปถึงโคราชแล้วก็ไปภาคอีสานได้เลย เส้นนี้เป็นอีกหนึ่งเส้นครับที่รถบรรทุกสินค้าเนี่ยจะเยอะมากๆเลยทั้งซ้ายทั้งขวาเลนกลางก็เต็มทำให้รถหนืดนิดนึงนะ และในช่วงที่ผมไม่ได้บันทึกกล้องก็จะเจอเหตุการณ์ประมาณอย่างนี้เยอะมากๆเหมือนกันเพราะว่ารถบรรทุกเยอะเนาะแถวนี้แต่เราก็จะไม่รีบครับไปชิวๆเรื่อยๆ ตอนนี้เราใกล้ถึงตัวเมืองสระบุรีแล้วครับเดี๋ยวเราจะชิดขวาขึ้นสะพานอ้อมแล้วก็เลี้ยวไปทางโคราชนะฮะ นี่ไงพอหลุดมาก็จะเจอประมาณอย่างนี้อีกแล้ว ผ่านไปอีกนิดก็จะติดเนิร์ดๆประมาณอย่างนี้อีก เส้นนี้เป็นอีกหนึ่งเส้นที่ผมค่อนข้างจะคุ้นชินนะครับจากเมื่อก่อนที่ผมเคยอยู่โคราชเวลาตอนมาหาปู่หาย่าที่นครสวรรค์ก็จะผ่านเส้นนี้เป็นประจำครับมีเพื่อนๆหลายคนใน TikTok ถามครับว่าเวลายืนพื้นตอนออกต่างจังหวัดเนี่ยผมจะวิ่งเท่าไหร่คือผมจะวิ่ง หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ แล้วแต่ถนนที่โล่งนะต้องบอกอย่างนี้ครับว่า cb500x ถ้าเผื่อเราไม่ขี่ช้าก็ขี่เร็วไปเลยเพราะว่าประมาณ หนึ่งร้อยสิบ กว่าๆเนี่ยรถมันจะหนืดๆบิดไม่ค่อยไปแต่ถ้าเลย หนึ่งร้อยสิบห้า สิบหก รถมันจะบิดแล้วก็พุ่งมีกำลังมากกว่าพอเลี้ยวซ้ายตรงนี้ครับก็จะไปทางน้ำตกเจ็ดสาวน้อยเราก็จะไปตรงนี้เพราะว่าที่กางเต็นท์เราอยู่แถวๆนั้น ตรงนี้เป็นบรรยากาศก่อนที่จะถึงลานกางเต็นท์ของเราครับก็จะเป็นไร่ข้าวโพดและข้างบนเนี่ยก็จะเป็นสะพานที่รถไฟข้ามเนาะคือบรรยากาศตรงนี้ feel ดีมากๆเลยคุณ ใกล้ธรรมชาติใกล้ภูเขาผมโคตรชอบเลยอะใช้เวลาอีกไม่นานครับตอนนี้เราถึง Jeep camp แล้วนะครับข้างบนก็จะเขียนไว้ครับว่า Jeep camp คือเป็นชื่อเก่าของที่นี่เนาะ
คืออันนี้มันมีสองทางเข้านะครับพอดีทางนู้นน้ำมันท่วมครับไม่สามารถเอารถข้ามได้เขาก็เลยแนะนำให้มาทางนี้ครับจำป้ายไว้บ้านทานใจใสแล้วก็จะมีป้ายบอกว่า Jeep camp เข้าไปอีกประมาณหนึ่งกิโลก็ถึงแล้วทางก็จะเป็นประมาณอย่างนี้
ในช่วงที่ผมไปเนี่ยครับมันทางดินมันจะเละๆหน่อยเพราะว่าฝนมันตกเนาะระยะทางทางเข้าที่เป็นดินตรงนี้ก็ประมาณสองกิโลกว่าๆ เส้นทางตรงนี้รถอะไรก็สามารถเข้ามาได้ครับ พอใกล้จะถึงครับตรงนี้ก็จะเป็นป่าข้าวโพดแล้วก็มีวิวภูเขาข้างหลังสวยงามมากๆเลยสุดทางแล้วถ้าคุณเห็นรั้วสีขาวตรงนี้ก็แสดงว่าถึงแล้วจะตรงไปก็ได้หรือว่าเลี้ยวขวาไปก็ได้ครับเพราะว่าเป็นทางที่มันบรรจบไปอยู่ทางเดียวกันเนาะ
ถึงซะเย็นเชียวตอนนี้ห้าโมงสี่สิบแล้วครับถึงประมาณห้าโมงแต่ทีเนี้ยลีลาอยู่กำลังแบบดูที่ดูอะไรก็ได้แล้วเดี๋ยววันนี้เรากางที่นี่แหละ
สำหรับการกางเต็นท์นะครับถ้าใครยังไม่ทราบเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังสิ่งแรกที่ควรทำครับเอา ground sheet ลงก่อนอย่างที่เคยบอกครับ ground sheet เนี่ยมีหน้าที่ที่จะทำให้เต็นท์เราไม่เปื้อนมากเวลาตอนเราเก็บและยังสามารถทำความสะอาดง่ายด้วยอย่างที่สองครับกาง inner ด้านในของเต็นท์ให้เสร็จสามเอา flysheet ของเต็นท์มาคลุมให้เรียบร้อย flysheet ของเต็นท์ก็มีหน้าที่กันแดดกันฝนและกันลมหนาวสี่ตอกสมอบกให้ครบทุกจุดครับเพื่อป้องกันไม่ให้เต็นท์เราปลิวเวลาลมพัดและอีกอย่างหนึ่งก็ทำให้ airflow ในเต็นท์เราดีขึ้นเพราะว่า flysheet เราออกห่างจากตัวเต็นท์แล้วใช้เวลาประมาณสิบห้านาทีเราก็กางเต็นท์เสร็จแล้ว
ตอนนี้เราก็กางเต็นท์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนี่ก็เป็นวิวหน้าเต็นท์นะ ต้องบอกไว้เลยว่าวันนี้ฝนมันตกไม่ใช่ตกวันนี้หรอกตกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเขาบอกว่าตกมาหลายวันแล้วด้วยมันก็เลยทำให้น้ำสะสมแล้วก็เริ่มเป็นขุ่นๆจะดูไม่ค่อยสวยน้ำก็ขึ้นครับถนนตรงนู้นปกติรถข้ามได้ตอนนี้ก็ข้ามไม่ได้ต้องอ้อม แล้วก็มาเข้าทางนี้ถือว่าโอเคอยู่เดี๋ยวเราไปหาข้าวกินก่อนดีกว่าซื้อข้าวซื้ออะไรเข้ามาจะได้จบๆแล้วมาอาบน้ำทีเดียวแล้วตอนนี้ก็เริ่มจะค่ำแล้วครับหกโมงก็ถือว่ามียุงนิดนึงนะต้องซื้ออะไรมาทากันยุงด้วยมาฉีดกันยุงนิดนึง
ออกมาประมาณห้ากิโลครับตรงนี้เป็นเซเว่นสุดท้ายก่อนที่จะถึงน้ำตกเจ็ดสาวน้อยครับจะมีป้ายเขียนไว้เลยตรงนี้คือด้านหน้า Jeep camp ครับเป็นร้านอาหารตามสั่งที่เราสามารถซื้อได้ที่ผมชี้นั่นคือ Jeep camp ร้านนี้เป็นร้านอาหารตามสั่งแล้วก็มีผัดไทยราคาปกติมากๆครับตรงนี้ ทางเข้าจะไม่มีไฟส่องสว่างอันนี้คือไฟปกติหน้ารถของผมเปิด ดี ทู มินิ ยี่สิบหก วัตต์หนึ่งคู่เปิดไฟต่ำมินิ หกสิบ วัตต์อีกหนึ่งคู่เพื่อนๆก็จะเห็นว่ามันสว่างขึ้นค่อนข้างเยอะเลย step สุดท้ายครับเปิดไฟสูงพร้อม แอล หก เอ็กซ์ อีกสองคู่ ข้างละ หกสิบ วัตต์ จริงๆ แค่เปิดไฟต่ำกับไฟสูงของมินิ หกสิบ วัตต์ก็เคลียร์ทางได้แล้ว แต่ทีนี้เพื่อความสบายใจครับ ผมเลยเปิดหมดทุกดวงเลยพอเปิดหมดทุกดวงเนี่ยครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่าไฟมันเคลียร์ทางได้ดีมากๆเลย อันนี้คือผมเอาไว้เข้าป่ามันจะทำให้กระจายแสงได้ดีมากๆ และแสงพุ่งมากๆด้วย นี่คืออีกหนึ่งสิ่งที่สาย touring คุณจะมีติดไว้ เพราะในการเดินทางเนี่ยครับไม่รู้ว่าเราจะเจอฝนเมื่อไหร่เจอหมอกเมื่อไหร่หรือว่าจะเจอทางที่มืดเมื่อไหร่เข้าป่าเมื่อไหร่มีติดไว้ดีที่สุดครับแต่การใช้ไฟพวกนี้ก็ควรจะดูด้วยว่าไฟประเภทไหนที่สามารถเปิดในเมืองได้สำหรับตัวมินิ ยี่สิบหก วัตต์กับมินิ หกสิบ วัตต์จะมี cut off สามารถเปิดไฟต่ำได้ตลอดทางเลย มันไม่แยงตาคนอื่น แต่ไฟสูงสีเหลืองและ แอล หก เอ็กซ์ ควรจะเปิดเวลาตอนที่ทางโล่งๆ หรือว่าเวลาเข้าป่าจะช่วยเคลียร์ทางให้เราได้ดีมากๆเลย ก่อนจะไปอาบน้ำครับด้วยความที่เราขี่มอเตอร์ไซค์มาทั้งวันเราควรจะทำความสะอาดหน้าก่อน
pirin ไมเซล่า
ช่วยทำความสะอาดได้ล้ำลึกและไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีสารปนเปื้อน เดี๋ยวมาลองดูกันครับว่าจะเป็นยังไง นี่คือผลลัพธ์ที่ได้คุณดูขนาดเราใส่หมวกกันน็อกมาทั้งวันฝุ่นยังเยอะขนาดนี้เลย
ตรงนี้เป็นภายในห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็จะแยกชายหญิงครับ อันนี้ห้องน้ำชายก็จะมีโถปัสสาวะตรงนี้ครับ หลายอันเลย ห้องน้ำชายทั้งหมดจะมีอยู่หกห้องนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูในห้องอาบน้ำกัน ห้องนี้มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ นี่เป็นห้องอาบน้ำแต่ที่เหลืออีกห้าห้องเนี่ยครับจะเป็นห้องส้วมเนาะ บางห้องก็จะเป็นปนๆกัน
อาบน้ำเสร็จครับเราก็มานั่งดื่มชิวๆหน้าเต็นท์ตอนนี้เวลาประมาณทุ่มกว่าๆอากาศเริ่มเย็นแล้วแต่ไม่ถึงกับหนาวนะในช่วงหน้านี้แต่ต้องบอกเลยครับว่าที่นี่น้ำค้างค่อนข้างแรงเลยทีเดียวและประมาณสองทุ่มกว่าๆครับก็มีพี่คนนี้เข้ามาพี่คนนี้ชื่อพี่กิตครับมาจากกรุงเทพแล้วก็คุยไปคุยมาครับเป็นคนขี่มอไซค์เหมือนกันและบ้านอยู่นครสวรรค์ใกล้ๆกับบ้านผมเลยถัดจากหมู่บ้านผมไปแค่นิดเดียวเองนี่ก็ถือว่าเป็นความบังเอิญมากๆทำให้วันนี้เราไม่ต้องนอนคนเดียวครับก็มีเต็นท์พี่กิตอยู่ข้างๆแล้วเราก็นั่งคุยกันไปสักพักใหญ่ๆเลยเหมือนกัน
ตอนนี้แปดโมงเช้าครับ พอเรากางเต็นท์กันตรงนู้นใช่ไหมร่มมันจะมาฝั่งนี้พอดีเลย มันไม่ร้อนมาก ฝนมันเพิ่งตกพายุมันเข้านะช่วงนี้ น้ำมันเลยขึ้นแล้วก็มันจะขุ่นๆแดงๆ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณอาคารที่เขายังสร้างไม่เสร็จครับ ฝั่งที่เรากางเต็นท์ข้างบนเนี่ยจะเป็นบ้านพักนะ เขาได้ห้องน้ำจะอยู่ตรงนู้นไกลนิดนึง บริเวณข้างบนนี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เขาเอารถจี๊ปมาตกแต่งเนาะ แล้วก็จะเป็นห้องน้ำฝั่งนู้น ข้างหลังก็จะเป็นวิวเขา นี่สภาพตอนเช้าเราก็จะมากินกาแฟ ไม่ได้เอาอะไรมาเลย วันนี้มารบกวนพี่กิตครับนี่พี่กิตก็มาจากกรุงเทพด้วยใช่ไหมพี่
จากกรุงเทพครับผม
อ๋อเมื่อวานคุยไปคุยมาบ้านอยู่นครสวรรค์ด้วย อยู่ใกล้ๆบ้านผมเลย
สำหรับวันนี้ครับผมไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยวันนี้ก็เลยไปรบกวนพี่กิตนั่งกินกาแฟจิบกาแฟจิบชากับพี่กิตสักพักใหญ่ๆเลยนะ
เห็นน้องผมจะดิฟแต่ละทีมีเครื่องชั่งวัดตวง
ไปมอเตอร์ไซค์อะไม่ไหว ผมมีหมดแหละแต่ว่ามาคิดข้อนึงไงชีวิตเราทำไมทำอะไรให้มันยากวะผมดูแล้วมันชีวิตมันยากเกินไป <laughs> เลยโยนทิ้งหมดเลยเอาแบบง่าย
เอาแบบเที่ยวง่ายๆดีกว่า
ๆ ครับใช่ครับ
นั่งรับลมดูลำธารถึงแม้น้ำมันจะไม่ใสก็ตามที่คุยกันไว้ครับเดี๋ยวไว้มีโอกาสเราจะขี่มอไซค์ไปกางเต็นท์ด้วยกันนะฮะนี่แหละครับ feel เที่ยวคนเดียวเราก็จะได้เพื่อนตลอดทางเลยนะ
แล้วก็มีน้องๆที่พักอยู่บ้านด้านบนครับมาขอถ่าย feel camping ของพี่กิตอันนี้ผมจำไม่ได้นะว่าน้องมาจากช่องทีวีช่องไหนเดี๋ยวเราเข้าไปดูบ้านด้านบนบ้างดีกว่าครับว่าจะมีอะไรเป็นยังไงบ้างบ้านด้านบนเนี่ยครับมีประมาณสี่หลังนะข้างหน้าก็จะมีระเบียงให้นั่งเล่นเป็นอารมณ์ไม้ๆครับได้บรรยากาศมากข้างในคือกว้างมากครับสามารถนอนได้ สี่ถึงห้า คนเลยทีเดียวมีแอร์ตู้เย็นและห้องน้ำในตัวถือว่าครบเลยทีเดียว ตอนนี้คือผมแพ็คของเสร็จเรียบร้อยแล้วผมกำลังจะออกไปครับผมก็เลยได้ถามพี่คนนี้ครับว่าข้างหน้าเนี่ยครับมีตรงไหนที่สามารถล้างรถได้บ้างครับมีที่ล้างอัดฉีดไหมพอดีผมอยากล้างโซ่ล้างสเตอร์ล้างโช้คหน้าโช้คหลังครับเพราะว่าโคลนมันเข้าไปอัดถ้าเวลาเราขี่ไกลๆเนี่ยมันทำให้โช้คเป็นรอยได้นะคือผมก็ไม่ได้ถามชื่อพี่เขาครับคือพี่เขาเป็นคนดูแลที่นี่มีปัญหาอะไรบอกพี่เขาได้เลยคือพี่เขาสุภาพและดูแลดีมากๆครับคอยช่วยเหลือและแนะนำอันนี้ผมประทับใจมากๆเลยเครื่องอัดฉีดเนี่ยพี่เขาก็ไปหาแล้วก็มาต่อให้มาคอยจับด้วยนะขอบคุณมากๆเลยครับ ล้างรถเสร็จครับเดี๋ยวเราไปเตรียมตัวทำงานที่เขาใหญ่กันต่อดีกว่า ออกมาทางเดิมครับเราก็ยังชอบวิวตรงนี้อยู่คุณเห็นอะไรกันไหมครับข้างหน้านี่ฝนกำลังจะตกแล้วอย่าไปกลัวครับขี่มอไซค์ไม่ร้อนก็เปียกนี่จะเป็นครั้งแรกเลยที่ผมมาเขาใหญ่และใช้เส้นทางนี้ ตรงนี้เราไม่รู้ว่าเป็นเส้นทางอะไรนะครับเราจะไปโผล่ที่ถนนหนึ่งศูนย์หนึ่งหกพอเราโผล่เส้นหนึ่งศูนย์หนึ่งหกครับเราก็จะเห็นป้ายภิรมคาเฟ่เราก็เลี้ยวขวาไปตามนั้นเลย feel โคตรดีเลยคุณข้างๆเป็นไร่วิว background เป็นวิวภูเขาและแน่นอนครับถ้าใครมาเส้นนี้ก็จะเจอฝายเก็บน้ำอันนี้นะฮะ
ลื่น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 โว้ย
ต้องค่อยๆขี่ด้วยความระมัดระวังเลยเพราะว่าตะไคร่ค่อนข้างลื่นเลยทีเดียวผมชอบวิวถนนเส้นนี้มากเลยอะคุณถนนก็สวยวิวก็งามแต่ติดอย่างเดียวเลยคุณฝนจะตกข้างหน้าแล้ว นี่คือบรรยากาศทางเข้าของคาเฟ่ที่เราปักหมุดไว้ดีมากเลยตอนนี้เราอยู่ที่ภิรมคาเฟ่ครับมาพร้อมกับฝนเลยน่าจะได้หลบฝนที่นี่แหละเดี๋ยวไปดูข้างในกันดีกว่าอารมณ์แบบได้ feel ต่างประเทศมากๆสาวๆชอบแน่นอนครับกับวิวคาเฟ่ที่สามารถถ่ายรูปได้หลายมุมเลยมีมุมให้นั่งเยอะมากครับทั้งในอาคารและนอกอาคารที่นี่ราคาจะค่อนข้างแรงนิดนึงแต่ถือว่าได้บรรยากาศเราโอเคแล้วไม่ว่ามุมไหนครับถ่ายออกมาเนี่ย feel ได้ต่างประเทศมากๆตรงนี้เป็นจุดที่รับเครื่องดื่มและอาหารนะภาพแรกที่เราเข้ามาครับเดินมาตรงนี้เราก็จะเห็นเป็นวิวเขาอยู่ด้านหลังมีสระน้ำอยู่ข้างหน้าภายในตกแต่งได้หรูหราหมาเห่ามาก ถ้านั่งข้างในเราจะได้บรรยากาศทั้งสองฝั่งครับทั้งวิวสวนและวิวเขาเครื่องสั่นแล้วไปรับอาหารกัน
นี่นะ
ครับผม
หนึ่งรายการนะครับผม
สวัสดีครับครับผมขอบคุณครับ
คุณไปช่วยเย็นหวานน้อย ทิชชู่นะครับ
ถ้าฝนตกตกบรรยากาศคล้ายๆโรงนาเฮ้ยคุณสุดยอดไปเลยอะถามว่าเราจะนั่งมุมไหนแน่นอนครับเราต้องนั่งข้างนอกแอคอาร์ตเอามุมต่างประเทศสักหน่อยมาเขาใหญ่ครับแนะนำลองมาฝั่งนี้ดูบ้างนะมาที่นี่แนะนำควรเตรียมเมมกล้องให้พร้อมนะ นี่ครับกาแฟอร่อยเลยอันนี้ผมสั่งเป็นเอสเปรสโซ่นะครับก็จะได้เป็น double shot นะถ้าเผื่อเป็นเย็นนะดีเลย ฝนตกเอื่อยๆกินกาแฟ ชิลๆดูวิวเขาโอ้คุณโคตรดีเลยอะชอบมาก ดื่มกาแฟเสร็จแล้วครับเตรียมตัวไปกันต่อดีกว่า บ้านริมเขาครับฝนตกปอแปะปอแปะสดชื่นมากเส้นนี้นอกจากร้านอาหารคาเฟ่ที่พักสิ่งที่เราจะเจอบ่อยๆก็คือไร่องุ่นครับเป็นถนนที่ทำให้ผมเปิดโลกเขาใหญ่ในอีกมุมหนึ่งเลยนะขี่แบบเรื่อยๆรับลมเย็นๆดูหมอกปลายเขาดูต้นไม้ดูหญ้าเสพบรรยากาศธรรมชาติสีเขียว ถ้าใครอยากมาขับรถเล่นแนะนำเลยเส้นนี้หนึ่งศูนย์หนึ่งหกจำไว้เลยบรรยากาศที่นี่คือหลุดความเป็นไทยไปมากเลยได้ feel ธรรมชาติแบบอารมณ์เมืองนอกสุดๆดูไปดูมาอารมณ์เหมือนแคมเมรอนไฮแลนด์ที่เราไปที่มาเลเซียเลยนะ ในที่สุดเราก็ถึงสถานที่ที่เราจะต้องเตรียมทำงานกันแล้วนะก่อนทำงานก็ขออนุญาตขี่เล่นสักหน่อยครับอันนี้เป็นรถไฟฟ้าของที่นี่นะผมขอยืมเข้ามาวันนี้สิ่งที่พวกผมจะทำงานกันก็คือทำเป็นแคมป์ครับสอนเด็กๆโรงเรียนอินเตอร์แต่อันนี้เราไม่สามารถถ่ายการทำงานของเราได้นะก็จะมีหลายฐานการเรียนรู้เลยครับมีการก่อไฟมีการหาน้ำแล้วทำให้น้ำสะอาดทำสัญลักษณ์ขอความช่วยเหลือแบบอินเตอร์การทำที่พักในป่าแบบใช้วัสดุธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเราเรียกว่า shelter นั่นเองทำให้สองวันมานี้ที่พวกผมทำงานกันก็จะโดนทั้งฝุ่นแสงแดดและเขม่าของควัน เราเลยมาทำ top speed ของรถไฟฟ้าให้ดูอะไรวะไม่ใช่ดิ ผมเลยเอาสิ่งนี้มาให้เพื่อนๆพี่ๆผมลอง pirin Micellar Cleansing Water
อันนี้เราไป adventure มาดูหน้าพี่สีเขาเปื้อนค่อนข้างเยอะเลย
สามารถล้างเครื่องสำอางได้อย่างหมดจด ทั้งแบบกันน้ำและแบบไม่กันน้ำ
นี่อะไรอ่ะ คืออะไรวะ <laughs> อ๋อ มันคือ cleansing water นะครับท่านผู้ชม cleansing water for every skin type นั่นก็คือหมายความว่าสำหรับทุกสภาพผิวเลยวันนี้ทำฐานกิจกรรมที่เป็นแบบฐานจุดไฟแล้วเขม่าทงเขม่าถ่าน เยอะมากหน้าดำปีเลยก็เนี่ยเช็ดออกเนี่ยคือเป็นเนี่ยถ่านดำทั้งนั้นเลย pirin micellar
สารสกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่แต่งสีไม่แต่งกลิ่นไม่มีแอลกอฮอล์สำหรับผู้ที่ผิวแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้ครับบอกได้เลยว่าประทับใจมากครับสำหรับคนผิวแพ้ง่ายอย่างผมตัวนี้จะมีสารสกัดจากสาหร่ายทะเลสีแดงและอะโลเวล่า
อันนี้คือผมเป็นคนสิวสิวขึ้นง่ายนี่คือไม่แพ้อยู่แล้วถูกไหม
ใช่พี่
และมีสาร antioxidant อื่นๆอีกมากมายที่พูดมานี้คือสารสกัดจากธรรมชาตินะจ๊ะนอกจากนี้ยังมีนวัตกรรม micellar ที่ช่วยดูดจับสิ่งสกปรกได้ดีเหมาะสำหรับพกพาเดินทางเป็นอย่างมากด้วยความที่ซองเนี่ยซีลมาหนา
ไม่ไม่รู้สึกแสบหน้าด้วยนะ
แต่ปกติพี่แพ้แอลกอฮอล์
เพราะปกติหน้านี้หน้าหน้านี้แพ้ง่ายมาก
ดำไหมคะ
ถ้าเพื่อนๆอยากจะหามาลองใช้จำชื่อไว้ pirin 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 เพื่อนๆพี่ๆผมเนี่ยประทับใจมากรวมถึงคุณฮิว
นี่ทำ activity กันมาทั้งนั้นเลยแต่ละคนอ่ะ
อ่านิดหน่อย
อ่ะ ลองดูสิครับ
But feel fresh.
Yeah, I think so.
Clean ใช่ไหม
เออ
Clean but
ข้างในผมเคยไปเดิน
feel fresh.
fresh, you know, like like feel like
ผมเคยไป เดินที่
cool. เย็น
อ๋อ
ก่อนกลับครับเราเห็นที่นี่รีวิว feel เมืองนอกเราก็เลยอยากจะมานั่งร้านคาเฟ่ที่นี่แค่บรรยากาศทางเข้าเนี่ยก็หลุดมาอีก feel นึงแล้วนะแต่ด้วยความที่เราไม่ได้จองมาเราไม่สามารถเข้าไปได้นะแล้วอีกอย่างหนึ่งรถมอไซค์ก็เข้าไม่ได้ด้วยนะจ๊ะทำให้เราได้แค่เก็บบรรยากาศรอบๆข้างนอกให้เพื่อนๆดูนะตรงนี้ถ้าสร้างเสร็จนะผมว่าจะเป็นอีกหนึ่งจุดแลนด์มาร์คของเขาใหญ่เลยก็ว่าได้ ไม่เป็นไรแต่ช่างมันวันนี้ก่อนที่จะบอกลาเขาใหญ่เราจะไปแวะคาเฟ่อีกที่หนึ่งสำหรับที่นี่จะเสียค่าเข้านะผู้ใหญ่หนึ่งร้อยเด็กห้าสิบดูดูทางเข้าอลังมากเฮ้ยคุณที่นี่ก็ไม่ใช่เมืองไทยอีกแล้วคุณดูอาคารและการแต่งสถานที่ของเขาดิที่นี่มันประเทศอะไรครับเนี่ยมามาสิ่งที่ขาดไม่ได้กาแฟอีกแล้วนอกจากเครื่องดื่มและอาหารที่นี่ก็มีเบเกอรี่ด้วยนะนี่คือบรรยากาศในร้านกาแฟแอร์เย็นๆพอส่องออกไปข้างนอกก็เป็นตึกวิวทิวเขาอีกแล้วตำแหน่งมันจะเหมาะเจาะพอดีอะไรขนาดนี้นั่งจิบกาแฟชิลๆชมวิวเพลินๆกินกาแฟแล้วมันก็ต้องไปสำรวจห้องน้ำนี่มาดูวิวห้องน้ำบ้าง สำหรับคนที่ชอบเก็บภาพควรมาเป็นอย่างยิ่งเลยสำหรับข้างหลังก็จะเป็นวิวทุ่งหญ้าและโรงนาแบบฝรั่งไม่ว่ามุมไหนก็ได้ feel ต่างประเทศในคลิปนี้เราพูดคำว่า feel ต่างประเทศไปกี่ครั้งแล้วนะไม่เป็นไรเราคิดว่าแกคงชอบแหละตรงนี้บัตรที่เราเสียตังค์เข้ามาเนี่ยเราก็สามารถเอามาแลกหญ้าให้กับน้องอัปปาก้าแกะและลาได้เลยนะน้องน้องพี่มีหญ้าน้องกินไหม
พี่มีหญ้าเหรอไหนมาลองชิมหน่อยหญ้าหญ้าหญ้าสดไหมหน่อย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 
พี่พี่หนูจะกินอย่าเพิ่งถ่ายได้ไหม เฮ้ยเฮ้ยเรามีหญ้าเอาหญ้าเปล่า
ไหนไหนไหนขอดมหน่อยดิเอ้ยหยาหยาหยาหญ้าหญ้าจริงด้วย
หุยหญ้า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 ขอหญ้าหน่อยขอหญ้าขอหญ้า
หญ้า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 มาหญ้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 าแกหญ้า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 
หญ้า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 เฮ้ยน้องพี่ขอลูบหัวหน่อยได้เปล่าขอลูบหัวหน่อยลูบหัวหน่อยลูบหัวหน่อย นอกจากหญ้าสดแล้วครับที่นี่เขายังบริการหญ้าแห้งไว้ให้น้องแพะน้องแกะกินด้วยนะสรุปแล้วน้องเป็นแพะหรือแกะเนี่ยงง <laughs> ที่นี่เนี่ยนอกจากเป็นที่ชมวิวแล้วยังสามารถเป็นที่สำหรับครอบครัวได้ด้วยนะพาลูกพาหลานมาให้อาหารแปะไอ้แพะหรือแกะ เรามาดูกรงข้างๆกันบ้างดีกว่านี่น้องดองกี้อุ้ยน่ารักเลยตรงนี้คือมีแค่สามตัวแต่เชื่องมากๆเลยนะคือจับหัวลูบหัวเนี่ยน้องนิ่งมากๆเลยดูสิน่ารักเนาะอยากเอามาเลี้ยงที่บ้านอ่ะนี่ถือว่าเป็นมุมมองใหม่ๆของเขาใหญ่ที่ผมมาเลยนะมาเขาใหญ่ตั้งหลายทีแต่ไม่เคยมาแถวนี้เลยสักครั้งยังไงใครดูมาถึงตรงนี้ก็ฝากกดติดตามคอมเมนต์ให้ผมรู้ด้วยว่าคุณกำลังดูอยู่และดูมาถึงตรงนี้ยังไงเจอใหม่คลิปหน้าครับบาย